เฮ้ยเหี้ย
มีคน
เจริญพร แตกแตกแตกเพื่อนแตกแตกแตกประตูแดงประตูแดงขอย้ำประตูแดง
โอเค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 
ล็อกหน่อยโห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 โหโห ไอ้เหี้ยเฮ้ยโคตรร้ายเลยสัตว์มึงดูไอ้ปอนแม่งยิงขังไว้ไอ้เหี้ย
มึงมึงชุบดิ
โคตรเหี้ยดูดิระเบิด ไอ้ปอนเหี้ยจังวะจะเปิดประตูนี้นะ
ชุบดิ
ตรงนี้เพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยไอเชฟมานี่ดิไปไหนอ้าวโหอ้อม มึงนี่สายอ้อมไปเนาะ โอ้ my gosh ซัดไปสองหัว
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ใครโดนวะ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ก็ยิงโดนพี่
โตโยต้า
ผมก็ยิงโดนเหมือนกัน
ข้างบนเหรอ
ไม่ไม่มันยิง wallbang มา wallbang มา ใน site น่ะคือชั้นล่างพี่ชั้นล่าง จะโดนแค่แขนไหมไม่ไม่โดนเต็มตัว
สวย กูยิงวอลแบงไม่ได้บอล
มาพี่
อุ้ย เอ้า ตายหนึ่งสวยเพื่อน ตรงนี้
ตาย
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
ยิงมาไม่มีอะไร
โดนไปหนึ่งนัดเพื่อน
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเม็ดฟุกเข้าหัว
หมอกมาพี่พอดี
มันมูฟมาแล้วเพื่อน มันมูฟมาตรงกูแล้ว
ข้างล่างไอหมาป่า
ตาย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 
ไอ้ล็อกอยู่ไหน
ไม่รู้ เผาเปล่าเผาเปล่าเผานะ
เผาดิ เผาเลย
ไม่ ไม่ เอาเลย
ตาย
อย่าพีคแล้วนะเด็กมุมนี้พี่หลังพี่ยิงได้
แตกเพื่อน ตรงนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงมานะเดี๋ยวลงมา เออ ชุบหน่อยชุบหน่อยเฮ้ย โคตรว่ะแม่งมัน วอลแบงเข้าหัวเลยเอาไม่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 วอลแบง
มึงตายในสายป่ะ
มันอยู่มันอยู่ตรงประตูแดง ปิดประตูแดง ก็ปิดถ้าได้
หน้าประตูพี่ ตายโอ้โหเข้าหัวเลยว่ะ ตัวนั้นล้มไปรอบหนึ่งพี่ ไอ้แม่ชี ไม่รู้มันไม่รู้มันรู้เลือดเต็มหรือเปล่านะระวัง
สวยเพื่อน
เดโมด็อกเตอร์ตายพี่เหลือแม่ชีหลังประตูหลัง ประตูเล็กพี่ปอนนะ
อยู่อยู่ในแถวศพต้า
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้ว ถอยไปกระต๊อบพี่
มันจะเนโค ปอนโค้งไปเลยขวาไปเลย
ในคนมาละ
เนี่ยลงมาแล้วพี่ ไอ ไอพาคุ
สวยซิสเตอร์ตายใช่ปะ
พี่ตายพี่พีเตอร์ตายพีเตอร์ตาย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไอ้นี่แม่นหัวยังวะเอาโดนตัวโดนตัว วู
ตาย
้
คนตายมีคนตาย
แตกหนึ่งเพื่อน เพื่อนมาตายตรงนี้ ทะลุระเบิดเพื่อน
โอเคโอเคกำลังไป
คิดแล้วนะพี่ฝั่งนู้นสามตัว
เอ้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โหมันทะลุปูนได้ไงฮัลโหลระเบิด โคตรว่ะเหี้ย
อยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัว
ไกลๆมีมานะ
มามีมาอีกพี่
มันอยู่บนหัวเราอะเชฟ
รู้แล้ว
วิโอ้โห ซ้าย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  ไอ้เหี้ยไม่ตาย What?
ตายพี่
What the fuck
ด้านนอกพี่
เฮ้ยอยู่ด้านนอกหมดเลยเพื่อนสามตัว โอเคกูอ้อมนอกมาแล้วเพื่อน แตก อีก
มีตัวโดนระเบิดพี่
ตรงนี้
ชุดฟ้าชุดฟ้าเปิดประตู สวย
เหลี่ยมสเปรย์โคตรไกลอ่ะ
หมดหมดหมด แตก tower tower สูงแตกเอ้ยเดี๋ยวตัวเดียวเพื่อนทั้งนั้นอ่ะ
ตาย
โอเคนะงั้น
เดี๋ยวกูปาระเบิดทำบอสเข้าไปให้
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันเล่นหนามใหญ่ว่ะเพื่อนไม่ได้เข้าไม่ได้
แต่ชุบไก่พี่ได้แล้วปิดตัวรอบเออ โอ้เข้าหัวเลย มาชุบกันมานะ
หมดปะ
ไม่รู้
น่าจะหมดเพื่อน ที่ปืนมา โทษว่ายิงไม่สองไม่โดน
โอ้ยมัน
อุ้ย
มันมาด้านข้างนี่แล้วพี่ไนโต
ประตูหน้าเปิดเข้ามาแล้วเพื่อน
ต้ามีรีเซนเล่นอยู่ใช่ปะ
มีพี่มีมี
ในตัวส่งก็บอก
โห
ชิดแล้วพี่ชิดแล้ว
โดนแมลงอยู่
ตายพี่ตายตายตาย
ข้างบน
แตก
สวย
สแกน
สแกนให้ หมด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 
หมด
เข้าไม่ได้ว่ะเพื่อน มันยิงกูอะ
ที่ปืนที่ปืนช่วยหน่อย
ไม่รู้ โอ้ไม่มีที่เล่น เฮ้ยระเบิด
ตรงศพผมมี ไอ้เชี่ยทีมอื่นมา ทีมอื่นมานะ
โอเคโอเคพี่ดูละ
มันยิงกันเพื่อน
มีกันพี่
เอาไอสัตว์เอ้ยปิดหน้าต่างพอดีเฮียมันดวงดียังวะ เฮ้ยปืนนะ เชฟช่วยหน่อยเชฟช่วยหน่อย
ตายพี่เทเทเท
เทสเทสเทส
รับให้
ซ้าย
หนึ่งนัดแล้วหนึ่งนัดแล้วหนึ่งนัดแล้ว ขาดเดียวเชฟ สวย
สวย
ตายพี่
เหลือตัวเดียว
ตาย
ท่าน
หนึ่งเมตรพี่สวย ผมเล็งซ้ายให้เล็งซ้ายให้
ตาชุบพี่ไกลๆพี่ได้นะ
โอเคโอเค เราไม่พี่ระเบิดระเบิดระเบิด
ย่องย่องมันย่อง
ตาย
แตก ไอ้เหี้ยจะเอาดาบไปฟันเพื่อนกูไอ้สัตว์
วิ่ง วิ่งออกมาอย่างนี้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ยเหี้ยไลท์ไซเบอร์ ตรงไอ้ปอนชิดเปล่าถ้าชิดเราโลไปลุมมัน เอ้า
ตาย
เผาเลยปอน เผาเลย เป็นไงมันถอยปะ
มันโรเตท
สแกนหน่อยอยู่ไหน
มีคนวิ่งมาชิด
ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้
ตรงนี้สองตัวเพื่อน
อืม พี่มาฝั่งผมพี่มาฝั่งผมตรงนั้นผมช่วยไม่ได้
สองตัวเพื่อน
ในไซต์
ในไซด์พี่ หนึ่งเม็ด
โอ้นัดเดียว ขาดนัดเดียวเพื่อนมันลูกสลักนะ
ตาย
สวยจีจี
ไหนไหนพี่บอล
บ้านครูบ้านครู ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ตาย
ตายบิลลี่ มีอีกปะ
ที่เจอโรโบคอปนะ
ไม่ใช่ละคนละคนละแสดงว่าอยู่ในหลังเดียวกัน
แถวนี้แถวนี้
บ้านนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่แถวนี้แถวนี้
แบงวอแบงวอแบง
บ้านนี้
อ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหนึ่ง เม้มหัวเม้มหัวเป็นไง
ตัวนี้มีคน
จบ ถ้ากูโดนตะคุบมันมาแน่เพื่อน
ดักให้อยู่ดักให้อยู่ ไม่หนึ่งไม่หนึ่งเพื่อน โอ้โหไอ้สักสองเมตร
โอ้ไอ้เหี้ย ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันบังให้อ่ะไอ้สัตว์
ออกไปหน้าต่างละ
มันบังให้อ่ะ มึงเห็นปะแชทไอ้เหี้ยเอ้ย
สองเมตรไอ้เฮียไม่ตาย โอ้โหคิดได้แบบเฉียบพลันนั้นอะ
มันดวงดีเอาง่ายๆเพื่อน
โอ้ยไม่ตายสองเม็ด ไม่สอดรถแขนรู้เลย ทีมอื่นมา ลืมรีหลอดเลือดด้วยประเด็น โอ้โหไม่ทัน ยกศพ ยก
คือถ้าถ้าไอ้เหี้ยแมงมุมไม่มาบังมันอ่ะคือมันตายแล้วเว้ย โหมีคนมาตรงนี้ว่ะ
ปีนมาละ แดงแดงอยู่ปะ
แดงเลยไอ้ขาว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 โอ้โหหมดว่ะ
ใครวางแถบ
เดี๋ยวไอ้ขึ้นมาแล้วไอ้ไอ้เชฟโฟกัสโฟกัสตรงนี้โฟกัสประตูเขียว
หนึ่งนัด
ตาย
ไม่ตายวะ
โอ้ยระเบิด
เหี้ยระเบิด
ตายตายตายกูทูแท็บตาย ระเบิด
ตายหนึ่งตายหนึ่งตรงนี้มีอีกหนึ่ง
ทูไอ้โหดีเลย
โอ้โห สวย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 อีกหนึ่ง
ตาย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 
สวยสวยสวย
เนโคให้พี่เนโคให้เนโคให้
ขอ
อ่าหน้ามึงเลยหินหินหน้ามึงเลยเพื่อนถูกต้องถูกต้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตัวเอง
เป็นอะไรกับระเบิดวะมึงอะ
แม่งปากันวิ่งไม่ทัน
แตก
สวย
เยสเค จีจี วนเสียงที่เท้าเลย
พี่ชิดผมเลยพี่ มันมาตรงนี้แล้วพี่ปอน ชิดเลย ข้างล่างแล้วพี่แจ็คมันอยู่ล่างไฟแล้ว
อยู่ตรงนี้สถานีใช่ปะ
ใช่เลย
ตรงทางยาวปะ ตาย
ตายหนึ่ง
ไปหนึ่งพี่
สวยเพื่อน
เปิดหนึ่งไม่ไม่ไม่โดน
เฮียหล่นมาจะชุบกำลังจะชุบกำลังจะชุบ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ตรงไหนวะ
ข้างล่างพี่เลยพี่
ข้างล่างข้างล่าง
มันถอยอยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ข้างล่างพี่ข้างล่างพี่
เฮ้ยในโต๊ะ
เม็ดพี่
มีมีมี
โอเคเพื่อน เหลือป้าเหลือคนนึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว What
หมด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  ไอปอนโอ้ยมึงไปเล่นป่าคนเดียวเลย
ด้านล่างตัวหนึ่งพี่
ตายตายตายสแกนหน่อยสแกนหน่อย
จะยัดไหมจะยัดไหม ไม่ไม้พี่บอลไม่มีแล้วมีแนวป่าใกล้ๆเราพี่
ใต้ตีนสองตัวใต้ตีนสองตัวเพื่อน
แค่นี้สองตัว
ไม่มีระเบิดแล้วอะ
ไม่มีเหมือนกัน
ปอนปอนรอบๆมีตัวหนึ่งเพื่อน ทางขวามือมึงหินขวามือมึง
โอ้โหเจ็บแล้ว เออยิงไม่โดน มันจะไปชุบเพื่อนนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
บอกไว้ก่อน
แม่งโดนหนีไปข้างนอกแล้วไอ้สัตว์
ขึ้นมายังไงเนี่ยเหี้ยอ้วนเนี่ย สวยพี่
แตก โอ้ระเบิดไฟเพื่อน
สแกนให้ ชิดเราพี่ชิดเราชิดเราฝั่งนี้ฝั่งนี้ ชิดชิดบ้านเราชิดบ้านเรา ตรงพี่ปอนไม่มีแล้วนะ ไม่ได้โคไม่ถึงว่ะ
ถ้าพี่ออก ก็ได้นะถ้ามี
มันอยู่มาอยู่ชิดบ้านเราพี่ตรงนี้เลย
ตาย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 น่าจะหัวแตก
สวย
สแกนดิ
สแกนเนาะ
กูสแกนเอง
ตรงบ้านชิดบ้านเราพี่ชิดบ้านเราตรงนี้
ไม่ตาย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 ไม่โดนหัวเมื่อกี้
แม่งโชว์ติด ไม่พี่กับพี่นะ
คิดได้วะ
มีดอกอยู่แล้ววะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ด้านซ้ายพี่ด้านซ้าย โอ้ยแม่งเหี้ย
ออกไปข้างนอกไหมอ่ะ
เก็บเก็บเสียงมันจะพี่ป๊อน โอ้
ไม่ต้องรีบก็ได้เฮีย มันชุบไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนถนนโล่งอ่ะ ตาย
สวย
เออพี่ด้านล่างด้านล่างด้านล่างมา ด้านล่างนะชิดนะ สวย
โอ้โห
สวย
โคตรสวยช็อตนี้